Good morning ค่ะทุกคน วันนี้ก็เข้าออฟฟิศแต่เช้าเหมือนเดิมจ้ะ มาเปิดมงเปิดม่านเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะทำความสะอาดออฟฟิศกันค่ะ เพราะเป็นคนที่รักบ้านมากๆนะคะ หลังนี้ก็คือบ้านเก่าจอยเองค่ะ ติดประกาศขายอยู่ 13 ล้าน แต่ตอนนี้เนี่ยก็มาทำออฟฟิศด้วย แต่ถ้าใครซื้อก็ติดต่อมาได้นะคะทุกคนอ่ะมานั่งนับน้องปลาก่อนนะคะว่าครบ 9 ตัวไหมน้องปลาคาร์ฟเสริมหลักฮวงจุ้ยนะ1 2 3 4 5 6 7 8เอาอีกตัวหนึ่งกูไปไหนเนี่ยอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน มองหาก่อนลูกอยู่ไหนลูกอีกตัวหนึ่งมันเป็นสีดำมันมองไม่ค่อยเห็นแต่ก็เจอแล้วจ้าครบ 9 ตัวบริบูรณ์จ้าแล้วก็มาเปิดมงเปิดม่านนี่บ้านหรือตู้กระจกนะคะกูงงมากค่ะ กระจกรอบบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนจ้าเพราะว่าเป็นคนที่ชอบแสงสว่างส่องใสซับซ่าค่ะกลางวันเนี่ยแทบไม่ต้องเปิดไฟนะถ้าอยู่อะแต่ถ้าไลฟ์สดก็เปิดนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยสิริมงคลแก่ตัวเองจ้ะเปิดม่านเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ด้านนอกกันที่บ้านเนี่ยมีมุงจีบรอบบ้านเลยนะไฮโซปะล่ะอ้า ลงทุนนะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบแต่งบ้านค่ะ แต่งบ้านแต่งสวนและนี่ก็คือโซนสระว่ายน้ำของเรานะคะกวาดกวาดถูๆก่อนค่ะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะทำให้มันเปียกแฉะค่ะ เดี๋ยวเราต้องถ่ายคลิปทำคอนเทนต์กันบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะถ่ายไม่ได้จ้ะเราก็ต้องทำความสะอาดนะคะ ถูนงถูน้ำถูพื้นให้มันแห้งเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ได้เวลานะคะทำความสะอาดสระว่ายน้ำด้วยการตักใบมงใบไม้ที่ร่วงนะคะ ให้สะอาดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องดูดสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำต้องสะอาดทุกวัน เพราะว่าถ้าหน้าบ้านเราสะอาดเนี่ยมันก็เสริมความปังนะคะสิริมงคลแก่บ้านค่ะ จะมีความเชื่อเรื่องการทำความสะอาดบ้านด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าเอาห่วงยงห่วงยางน้องเป็ดขึ้นไปอยู่บนบกก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่นะคะ จะเก็บฝุ่นนะคะ เก็บใบไม้ทำความสะอาดสระนะคะ หนูจะได้ว่ายน้ำแบบว่าสุนทรียภูมินะลูกโดนนงโดนัทนะคะ เอาขึ้นบกไปก่อนไหมอีจอยเออเอาขึ้นบกให้หมดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเปิดม่านที่การเฮาส์เรือนกระจกค่ะ เพื่อให้ลมนะคะ มันถ่ายเทค่ะ บรรยากาศมันจะดีมากๆเลย เพราะว่าลมเนี่ยมันจะเข้าทางหลังบ้านแล้วก็ไปออกหน้าบ้านนะคะ แล้วก็เปิดม่านเปิดกระจกให้หมดการเฮาส์เนี่ยมันเปิดกระจกได้ทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งสระว่ายน้ำกับฝั่งบ่อปลาคาร์ฟเป็นห้องที่นั่งเล่นแล้วแบบโอ้ยวิวดีที่สุดในบ้านจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ หรือจะเป็นห้องนั่งเล่นปาร์ตี้เอาโต๊ะพงโต๊ะพูมาวางก็เลิศเหมือนอยู่คาเฟ่เหมือนอยู่พูลวิลล่าอยู่นะเอออ่ะถูทำความสะอาดนะคะ ตรงโซนบ่อปลาเสร็จแล้วเราก็มาให้อาหารน้องเต่าค่ะโอ้โหคุณนึกว่าซาฟารีเวิลด์บ้านกูนะคะ ทั้งเต่าทั้งปลามาครบนะคะ เดี๋ยวอีกเร็วๆนี้จะมีนกมาด้วย 3 ตัวนะคะ แล้วก็มีแรด1ตัวยืนชงกาแฟอยู่ตรงนี้ค่ะใส่เสื้อสีขาว แล้วก็ได้เวลารับประทานอาหารวันนี้พี่สะใภ้นะคะ ก็ทำแกงส้มผักกระเฉดนะคะ แล้วก็ปลานิลทอดมาให้กินค่ะ เราก็ได้เวลาอุ่นอาหารเช้ากิน ระหว่างที่เพื่อนสาวฉันอุ่นแกงส้มนั้น ฉันก็แวบมากวาดใบไม้นะคะ ตรงพูลวิลล่าหรือโซนสระว่ายน้ำตรงนี้ค่ะทุกคนจ๋าเมื่อกี้ถูแบบว่าให้พื้นมันแห้งแล้วเราก็มากวาดฟงกวาดฝุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาดูดสระว่ายน้ำนะคะ ทุกคนจ๋าเห็นไหมคะมันมีพวกฝุ่นละอองผงเผิงลงไปด้านล่างค่ะนะแต่ก่อนที่จะไปดูดสระว่ายน้ำนั้นกูยังกวาดบ้านไม่เสร็จเลยค่ะ บ้านกูกี่ไร่เนี่ยงงมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องการเฮาส์เรือนกระจกนะคะ เปิดกระจกได้ปิดกระจกได้เปิดแอร์เปิดพัดลมได้หมดมีทุกอย่างค่ะ ปาร์ตี้ในห้องนี้ก็ได้เปิดเพลงอุ้ยชิลมาก ฟังเสียงน้ำตกดูปลานะคะ ดูลูกหลานเล่นน้ำเพราะว่ามันเป็นห้องกระจกสองฝั่งเนอะมองเห็นทะลุทั้งหลังค่ะ ทุกคนจ๋าถูวนไปค่ะอีจอยใจพร้อมกายพร้อมกูทำได้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็มาดูดนะคะ สิ่งสกปรกในสระว่ายน้ำค่ะ ด้วยเครื่องดูดตัวนี้ดูดปืดดูดปืดแป๊บเดียวค่ะอุ้ย เมื่อก่อนเคยคิดว่าทำความสะอาดว่ายน้ำเนี่ยแม่งต้องยากเย็นแสนเข็ญไม่เลยจ้ะแค่เรามีอุปกรณ์มันก็ง่ายค่ะ ตักใบไม้แล้วก็ขยันดูดเนี่ยค่ะเอาไม้ลงไปแล้วมันก็จะดูดของมันเองเลยค่ะ แล้วก็ได้เวลารับประทานอาหารเช้ากันแล้วเป็นไงน่ากินปะล่ะเดี๋ยวกินอาหารเช้าเสร็จฉันก็ต้องไปถ่ายคอนเทนต์ประมาณ 20 กว่าคลิปนะคะ ฝากติดตามช่องสำรองด้วยนะ